เมื่อวานนอนได้61 คะแนน
GDP ก็กำลังอธิบาย Gross Democracy
ตรงนี้อ๋อ
Gross Democracy
เอาสองเรื่อง
Product
ไม่ใช่ Domestic แล้วนะ Democracy Product
กำลัง อธิบายอยู่
แล้ว
เดี๋ยวให้จบ Gross Domestic
อ๋อ
Product ก่อน
ครับ
ยังไม่จบอันนี้แล้วจบอันนี้แล้วจะต่อ Gross GDP อีก
เดโมคราซี
Democracy Product
GDP
GDP ชื่อ
Gross Democracy
อันนี้
Product
ศัพท์นี้เนี่ยมีครั้งแรกในโลกนะครับ
จริงนะ
จริง
แล้วผมขยายความอยู่ไม่ใช่ว่า
สว่าไงนะสว่าไง
มันขยายให้เห็นชัดๆเลย
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร ชื่อภาษาใหม่
Gross Democracy ของเขา Gross Domestic Product
เพราะ ว่า
อ๋อมันกำลังเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
GDP นั่นเป็น Gross Democracy Product
อืม
เขาไม่รู้จักเรื่องการเมือง
ผลิตมวลรวมประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยในโลกเขาไม่รู้จักประชาธิปไตยที่
โลกุตระ
สมบูรณ์แบบ ไม่รู้จักประชาธิปไตยแบบโลกุตระที่เรามี
เขาไปมองกว้างเขาไม่ได้มอง ว่าประชาธิปไตยที่พ่อท่านหมายเนี่ยมันเป็นจากจิตใจ
ใช่
จิตใจที่เราเป็นประชาธิปไตย
เป็นประชาธิปไตยแบบเทวนิยม
ครับ
ของเรานี่เป็นประชาธิปไตยแบบอเทวนิยม เป็นเทวะที่ เป็นประชาธิปไตยบุญนิยม เป็นประชาธิปไตยที่ ฆ่ากิเลส กำจัดกิเลสจริง เพราะฉะนั้นเป็นประชาธิปไตยที่ ไม่มีตัวตน เป็นประชาธิปไตย
ซึ่ง
ตอนนี้มันมีซึ่ง7ข้อแล้ว 1ซื่อสัตย์ 2ไม่มีตัวตน
สมรรถนะ
3รับใช้ประชาชนทำงานเพื่อประชาชน 4มีความรู้มีสมรรถนะ ความรู้ความสามารถ
ห้า
5รู้โลกรู้ สังคมรู้มนุษย์รู้ ความเกี่ยวข้องอะไรๆความสัมพันธ์ทั้งหมดอะไร จำไม่ได้ละ6 7
หกเจ็ด
เขียนไป7ละ
ยังเขียนไป
ขยายข้อไป6 7 7ข้อ
วันนี้ได้ฟัง
ยังไม่ถึงเราผมยังเศรษฐกิจยังไม่จบ
โอ้เศรษฐกิจก่อน
จบเศรษฐกิจก่อนเป็นฐานไง
เอาว่า เศรษฐกิจยังเขียนไม่จบแล้วเราไปเขียนไอ้
ก็สรุปไว้แค่นั้นนะ
ประชาธิปไตย อ๋อ
เศรษฐกิจก็สรุปไว้ ว่าเศรษฐกิจก็ตาม มีจุดร่วมอันเดียวกันคือ เศรษฐกิจก็เพื่อที่จะให้สังคมมีอิสระ คนมีอิสระ สบายสงบ อบอุ่นอิ่มเอมเกษมใส ใจเกื้อกูลเพิ่มพูนการเสียสละ อันนี้รวมเอาไว้สมบูรณ์แบบดีแล้ว ยังมีอีกอันหนึ่งต่อจากเสียสละก็คือ คนจะเข้าใจยากก็คือ อลังการ ในอาการ
อลัง
อลังการ
อลังการ เสียสละอลังการ ในอาการ ของ จิต
อิส
จิต
จิต
ในอาการของจิต
อลังการ
อลังการในอาการของจิต
ในอาการของจิต
อลังการ
จะรู้ยากมากเลย มันเป็นความอลังการมันเป็นความวิวิตสมาลาเป็นสุดยอด
ต้องขนาด ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่อลังการ ของความ ของอาการเป็นอาการลิงคนิมิตนี่เป็นอาการ ของ จิต ถ้าจะต่อให้สุดก็คือ อย่างวิสิทธิ์วิสุทธิ์วิสิทธิ์วิเศษ
เป็นจิตที่บริสุทธิ์
ทาง
ซื่อสัตย์
วิสุทธิ์ วิสุทธิ์นี่คือ
คมลึกนั่นประเด็น
วิสุทธิ์วิสิทธิ์วิเศษ วิสิทธิ์แปลว่าเลิศยอด
ครับ
วิเศษแปลว่าไม่เหลืออะไรเลย
จิตที่ดีที่สุด
วิเศษไม่เหลือเศษเสสะแปลว่าเหลือวิสุทธิ์วิเศษไม่เหลืออะไรเลย ศูนย์เกลี้ยง
เกลี้ยง
วิเศษ
วิมุตติ วิสิทธิวิเศษ
วิมุตติแปลว่ารู้ยิ่ง
อ๋อ
หลุดพ้นนี่รู้ยิ่ง วิเศษนั้นไม่เหลือ
มัน
แม้จะเหลือวินี่มันได้ทั้งสองอย่างไง
ต้อง ครับ
แม้จะเหลือก็เหลืออย่างอยู่ในอนัตอยู่ใน คอนโทรลอยู่ในอำนาจ
เรียกว่าวิมุตติเป็นสกาติ
คุมได้
แล้วก็วิสิทธิวิเศษนี่เป็นไดนามิก
<laughs> วิสุทธิวิสิทธิวิเศษวิมุตติ ได้ ถ้าเข้าใจสภาวะ static กับ dynamic แล้ว สลับกันยังไงก็ได้มันก็สุดท้ายมีอยู่สองอันนั่น static กับ dynamic static dynamic ก็เป็นพลังงานสองอย่างสุดท้าย พลังงานบวกพลังงานลบ หรืออิทธิภาวะปุริสภาวะ ถ้าเรียกอย่างภาษาของนามธรรมภาษาของจิตวิญญาณ ภาษาของปรมัตถ์ ก็รูปกับนาม ถ้าไปเรียก อย่างวัตถุ ก็สสารกับพลังงาน
รู้เทวะ
นะ
รู้เทวะ
รู้เทวะสุดท้าย
เข้าใจเทวะ
คู่สุดท้ายสสารกับพลังงาน กับกายกับจิต หรือปุริสภาวะกับอิทธิภาวะ
ตัวจบคือตัวรู้ รู้ รู้สองเนี่ยนะ
ถ้ารู้ความแตกต่างของปุริสภาวะกับอิทธิภาวะก็คือรู้ปุงลิง กับอิทธิลิง แล้วก็รู้สุดท้ายว่าผู้จบคือณปุงสกลิง
อยู่เหนือ
อยู่เหนือและไม่ติดยึดใน
ทั้งสองนี้
ลิงทั้งสอง
จะใช้ก็ได้นะ
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
ไม่ใช้ก็ได้
ปุงลิงอิทธิลิง ลิงคะก็คือความแตกต่าง การมาเปรียบเทียบกัน บางทีก็แปลว่าเพศ เพศหญิงเพศชายมีสองเพศ
หมดแล้ว
เกลี้ยงหมด ฉันไว
อ่ะ
นี่ฉันได้
หมดแล้ว
เฮ้ย ทรมาน
หมดไปเปลาะหนึ่ง จบไปเปลาะหนึ่ง เปลาะนี่มันมาจากไหน
กระเป๋อ
เป็นเปลาะเปลาะ เป็นปล้องปล้อง ก็ใช้กัน เป็นเปลาะ มันเหมือนเป็นฝักอะไรเป็นเปลาะ
เป็นข้อข้อเปลาะข้อข้อ
ข้อข้อกล้องปล้อง
ผักกระเฉดไงกระเป๋อ
เป็นเปลาะ หมดไปเปลาะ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 
มะขามเป็นข้อเลย
ไป เสอะโตเสอะตนไปเที่ยว
อ๋ออาบน้ำอาบท่า
กินข้าวกินปลาและสูบกัญชาชื่นใจ
ปลา
เดี๋ยวชูวิทย์มาเล่นงาน
<laughs> ชูวิทย์เล่นงานนะโอ้โหเดี๋ยวนี้ดราม่าจริงๆ
เขาก็ อนุทินก็บอกว่ารู้ว่าชูวิทย์นี่เป็นรับจ้างมาจากอะไร
ดราม่า
เออ
ไม่รู้มันก็เดาไปเลย
เออ
เนี่ยรับจ้างมาดิสเครดิต
เออ
ภูมิใจ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
ไทย
เออ
เขาว่างั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้
แล้วก็ทำทำไม
ก็เอา
เขาทำทำไม
อันนี้ก็ประชารัฐไง
มันเท่ ฮะ
เขาก็เพ่งไปที่ประชารัฐ
ใช่
ไปจ้างชูวิทย์
รวมไทยสร้างชาติ เออเขาไม่ว่านู่นเลย
เขาแต่เขาอาจจะไม่นึกไปถึงรวมไทยสร้างชาติอาจจะนึกไปถึงประชารัฐ
เพื่อไทยหรือเปล่า
พลังประชารัฐนะ
เพื่อไทยหรือเปล่า
เพื่อไทยก็ได้
ไม่ไทยก็ได้
ได้ผลประโยชน์หมดแหละถ้า ไอ้
เพื่อไทยก็ได้มันเดาไว้เพราะว่ามันคู่แข่งของ
อืม
มีเยอะ
คู่แข่งของภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
เพราะผมว่าคราวนี้มันน่าจะหัวแตกแหละเพราะว่าเสียงประชาชนเนี่ยถูกแยกไปเยอะ พวกกัญชา
อืม
พวกลุงตู่พวก
พวกแดง
เพื่อไทยพวกแดงมันถูกแยกไง
พวกแดงพวกส้ม
พวกกัญชานี่เขาก็ไม่เอาอย่างเขาเมากันจริงนะเขาอยู่กับกัญชาจริงนะ
รอดูพูดไม่ได้ มันจะผิด
7 พฤษภารู้เรื่อง
เดี๋ยวพฤษภาก็รู้เรื่อง
เมษาพฤษภาไม่นานนะ
ไม่นาน
เดือนเดียวแล้วก็เดี๋ยว
ก็เร่งไงเขาถึงเร่งกันใหญ่แล้วตอนนี้
นี่ไม่ยุบสภาเลย ลุงตู่โอ้โหแบบจน
ก็ว่าเย็นยุบที่21ไม่ใช่เหรอ
ปล่อยวินาทีสุดท้าย
ก็เขาก็ประมาณแล้วประยุทธ์ก็ประมาณแล้ว
ยุบ
เก่งแล้วว่า ไม่ให้มันย้ายพรรคกันเร็วเกินไป ตัดแข้งตัดขา
วันนี้ 19วันนี้ 19นะ
ผมว่าเขา แบบเขาซื่อสัตย์อ่ะ คือ
วันนี้19ใช่ไหม
ใช้เต็ม หมดวาระเลย
เอออะไรก็ใช้เต็มอะไรก็ใช้เต็มใช้เต็มใช้
เต็มหมดวาระ
ใช้สิทธิ์ช่วย
เต็ม
ครับนั่นแหละไม่
ประเทศชาติเต็มที่
อะไรไง
ไม่มีดราม่า
อ่า
ไม่มีแบบการเมืองว่าฉันจะต้องแบบตรงนี้ฉันจะได้อะไรพวกนี้ไม่เอา
แล้วก็ ไม่งั้นก็เสียงบประมาณโอ้โหสส มาแต่ ก็แบบออกก่อน กำหนดออกก่อนเวลานะ
พวกนั้นก็บอกว่าหวงอำนาจอย่างเงี้ยมันก็มองกันได้
อืม นั่น
จะมองลบก็มองได้หมด
7 พฤษภารู้เรื่อง
<laughs> แล้วก็ไม่เคยมี ไม่เคยมีใครทำในขณะส่วนใหญ่ก็
ก็ต้องจังหวะนี้ฉันได้ประโยชน์ออกอะไรเงี้ย
ใช่เออ เลือกจังหวะ หรือ
เลือกยุบสภาเมื่อตอนฉันได้ประโยชน์
เอาเลิกเอาเลิกโอ้วันเกิด
ถ้าเผื่อว่าดู ถ้าดูตามดวงของ ดวงไม่ใช่ดวงอย่างฟองสนานนะดวงอย่างโพธิลักษณ์
เดี๋ยวที่หลังดู
ดวงธรรม
ถ้าดูตามดวงของ
โง่เฮง
ดวงธรรม
ประเทศไทยแล้วเนี่ย
อืม
มันกำลังจะเจริญขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นก็
ดวงเมือง
มันก็ต้องไปในทางดี
เจริญขึ้นในแง่จิตวิญญาณ
เจริญขึ้นในแต่จิตวิญญาณเป็นประธานสิ่งทั้งปวง
ไม่ใช่เจริญขึ้นในทาง
ไม่เจริญสิริวัฒนะ
ไม่ใช่เจริญสิริวัฒนะ
<laughs>
เจริญแท้ๆเลยไม่ใช่เจริญโภคภัณฑ์ด้วย
แต่คนขายเหล้ามันรวยนะ
เออรวย
คนขายเหล้าขายเบียร์รวยนะ
ใช่
นั่นแหละบาป
<laughs>
กินหัว กินหัวเลย
ลูกเขาชื่อถากูลเจริญ ตอนนี้ก็รับช่วง
คุณสิริวัฒนภักดี
ถากูล
แต่ตอน
รับต่อจากเจริญ
ล่าสุดนี้ที่คนที่รวยที่สุดนี่คือธุรกิจพลังงาน กัมเอเนจี
ต่อไปก็พลังงานนี่แหละ
ครับ
ตกลงเอาไปอีกหนอกต่อไปก็พลังงานแดด พลังงานน้ำมันหมดก็พลังงานแดด
ก็บอกว่าจะหมดมาตั้งนานแล้วไม่หมดสักทีอ่ะ
หมด มันสะสมกว่าจะใช้ล้านล้านชาติไอ้ฟอสซิลเนี่ย
เยอะมาก
ก็จะเป็นฟอสซิล ฟอสซิลของน้ำ น้ำมันเนี่ยฟอสซิลของน้ำ ไม่ใช่ฟอสซิลของ วัตถุไม่ใช่ฟอสซิลของสสาร
คนเก่ง
ฟอสซิลของสสารมันก็ไปเป็นสสาร เป็นหินเป็นฟอสซิลเป็นหินเป็นอะไร ฟอสซิลของน้ำเอามาละลายใช้ได้เป็นพลังงานได้นะที่จริงฟอสซิลของหินก็ใช้ได้ แต่ว่ามันช้ากันมันเป็นถ่านหินเป็นอะไรอะไรเอามาใช้พลังงานกันมันก็ต้อง
ผมว่าคนจะเก่งกว่านั้นอีก
ทำ อีกก็มันก็ยากกว่าฟอสซิลน้ำมันสลายเร็วไง
ต่อไป
ฟอสซิลของถ่านหินมันโอ้โหมันช้ากว่าเยอะ
ครับ ต่อไปคนจะรู้ว่าจิตมีพลังงาน แล้วก็จะ สามารถสร้างพลังจิต
ใช่ต่อไปแล้วก็กลับไปหาจิตเลยแต่นี่ก็เป็นเรื่องของ
จิต
magical ไปเลย
ไม่ต้องอาศัยวัตถุแล้ว
ใช่เป็นเรื่องของ magical มันก็เปลี่ยนไปอย่างนั้นในอนาคต ก็ไม่ต้องไปพึ่งวัตถุมันหนักมันยากกว่า
ครับ
จิตทำจิตได้ไปไปไป มันต้องวางปล่อยโลกไปหมดจิตมันก็ถึงจะไปทำทางนี้ได้
มันเหมือนอย่างนี้ครับ
สะสมทางนี้สะสมพลังงาน อิทธิบาท
โลก
อิทธิปาฏิหาริย์
โลกทุกวันนี้ คนส่วนใหญ่เข้าไปใน โลกออนไลน์ โลกเสมือนจริง ภาพเห็น หูได้ยินเท่านั้นนะแต่ตัวไม่ได้ไปสัมผัส แต่เกิดความรู้สึกเกิดอารมณ์เกิดอะไรได้ สนุกสนานได้ เฮฮาได้ตกเศร้าได้อะไรเงี้ย
หน่อยก็ไปหลงจิต
คนไหนครับ
ไปหลงจิตก็ไปสร้างพลังจิตไป
ใช่
เมื่อมันก็เวียนวนอย่างเงี้ยแล้วก็จิตเก่งก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งวัตถุ
อ่า
สสาร
อาจจะเหาะได้
พอจิตเลวลงก็ต้องมาพึ่งวัตถุมาพึ่งสสารก็วนอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
กี่กับกี่กันแต่มันไม่ใช่เร็วมันเป็นล้านล้านปี กว่ามันจะเนี่ยมันสะสมพวกนี้ได้มันก็จะ
ก็
ทำได้
ยุคสมัยก่อนที่ว่า
กว่าจะมาเป็นวัตถุเหาะได้นี่ก็เป็นล้านล้านปี
ใช่เหาะได้ อ่า คนเหาะได้
แต่เอาตัวพลังงานตัวเองเหาะได้เลยเนี่ยมันก็เป็นล้านล้านปีเหมือนกัน
โอ้ กว่าจะสะสม
ใช่ต้องสร้าง
มันก็ใช้เวลานั่นใช้เป็นล้านล้านปีใช้ภาษาง่ายๆของเราแต่ทางโน้นก็ใช้ภาษากับ วิวัฒกับสังวัตกับอะไรก็เป็นภาษาของทางวิชาการบาลี ก็เท่านั้นเอง อิทธิปาฏิหาริย์อเทศนาปาฏิหาริย์ก็งั้นนะ มันก็หมุนเวียนไม่จุดจบ
อืม
เพราะพระพุทธเจ้าจะบอกว่า เลิกไม่ต้องไปหลงไหลอิทธิปาฏิหาริย์อเทศนาปาฏิหาริย์อะไร เอาคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เสร็จแล้วก็เลิกเรื่องจิตบุญวายกับมัน
ครับ
อยากอยู่ก็อยู่อยากเป็นประโยชน์ไป อาศัยใช้สอยจริงๆเท่านี้ ชีวิตเป็นสุขเป็นทุกข์เท่านี้จบ
ก็
หมดสุขหมดทุกข์ก็จบเลย
เหมื อนกับที่วันนั้นเราดูไอ้ สารคดีที่เขาไปเที่ยว พม่าที่เกาะสองแล้วก็มี เข้าทรง เราก็สามารถ
มันเป็นอุปทานอุปทานทั้งหมด
แท งของเหล็กแหลมอะไรก็แล้วเนี่ยมันทำได้หมดก็เหมือนกัน
ได้แต่ทำได้หมดนะ เหมือนกันนะแต่เขาไม่รู้ความจริงเท่านั้น
พลังแบบเดียวกัน ได้เหาะได้ ครับ อันนี้ถ้า
มันตัดความรู้สึกไง ตัดเวทนา ตัดความรู้สึกมันก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรมันก็ไม่รู้สึก
เรามาใช้ประโยชน์ได้ไหม บางคนพวกเรามีนะฝึกบอกว่าเวลาเราป่วยเราตายเลยนะ
ได้ยินบ่ล่ะ ไปเว้าบ่ได้ยินบ่
ดับจิตใช้พลังจิต สาร
ก็ได้แต่คุณเองคุณก็ต้องไปจมอยู่ในเหมือนกับสัมภเวสีเหมือนกับ
ต้องฝึก ต้องฝึกอย่างมาก
เหมือนกับอาราธดาบสอุทกดาบสไง ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร
เค ยได้ยินพระเจยุทธนั่นแหละฝึก
คุณไม่ได้ศูนย์ คุณก็ไม่ศูนย์คุณก็จะต้องมาอีกอะ
อ่านั่นแหละ
หมดพลังกดข่มคุณก็มาอีก